คุณต้องสู้สุทัศน์พันภูมินะครับพ่อน้ำถอดมงคลครับน้ำเงินก็ทีมงานจากวังหินนะครับ
สามยกกับ หมื่นหกร้อย ยกที่หนึ่งค่ะ
ใกล้ๆลูกใกล้ๆใกล้ๆอย่ากระโดดนี่ ยืดใกล้ๆยืดใกล้ๆ ดีดีดี
เอาเจ้าของรถหนึ่งหกศูนย์ห้าไปเบิ่งรถเจ้าของไงเด้อมันมีปัญหาอะไรช่วงนี้ผมมาบอกผมว่างั้นไปเบิ่งแน่ครับ เออพอมามีปัญหาแล้วไปเด้อครับเด้อ เป็นห่วงรถนะครับ
ดีเข้าไปดีเข้าไปลูก
อ่ะหนึ่งหกศูนย์ห้านะครับเลื่อนรถด้วยนะครับหนึ่งหกศูนย์ห้า
ดีเข้าไปดีเข้าไป
อาจจะไม่ได้ยินหรือว่า อยู่มารถแม่ค้ารถอะไรนะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ ถ้าได้ยินก็ไปช่วยขยับให้เพื่อนด้วยนะครับ
ออกแห้งออกแห้ง
สัญญาณอันตรายมาแล้วครับเมืองบัวงาม นักชกจอมตะลุยจาก วังหินแหละครับบ้านหินอม
โอ้ย เชื่อว่าเป็นอีกคู่ที่น่าติดตามคู่นี้
ทีมงานจากวังหินสั่งเดินเร็วเลย
แดงนี่ทีมงานสิทธิ์ต้องสู้ทีมงานศักดิ์เจดวงอะไรซิ่ง น้ำเงินทีมงานวันดีเกษตรฝากวังหินศรีสะเกษ
เมืองบัวงามก็ไม่ธรรมดานะครับนี่
สามยกสามยก
ไม่ ไม่ใช่ขี้ไก่นะครับนี่ เออ จะกินง่ายๆไม่ได้เอาพักก่อน เราไล่ไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็ขอให้
เอาพรุ่งนี้ก็มาแต่หัววันก็แล้วกันกับหัวหน้าคณะนักมวยนะคะ พร้อมเร็วเราก็ได้ชกเร็วละอย่างน้อยก็ทุ่มกว่าสองทุ่มนะ
เร็วเลยเร็วเร็วเลย
ยกสองค่ะ ฝากกันที่สามยกนะ
เดินเลยเดินเลยเดินเลย
เมืองบัวเงินนี่แดงจะขวานเพชรน้ำเงิน ยกสอง มาละห้าพันสามหมื่นกับหกร้อย เดี๋ยวว่าได้ลุ้นได้เชียร์น่าดูน่าชมละคู่นี้ เอกในอนาคตเอกในอนาคต หัวใจนี่มันสุดยอดอยู่แล้ว แดงก็ทีมงานศักดิ์ เจ๊ดวงอะไรซิ่งทีมงานสิทธิ์ต้องสู้ น้ำเงินกับทีมงาน วันดีเกษตร เอาเลยครับลูกครับ สามยกเท่านั้นสามยกเท่านั้น เร็วเร็ว สามยกเท่านั้น
สามยกนะครับสามยกครับเริ่มเข้าไปเตะเจาะยาง
เออ
เตะขวา
สนุกสนุกต้องเดินต้องเดิน
แข้งขวามาเมืองบัวงาม
ต้องเดินต้องลุย
ขวานเพชรเดิน
ลุยลุย
ขวานเพชร วังหิน
อุบลนี่แดงน้ำเงินศรีสะเกษ
ขยับมาแข้งซ้าย
โอ้
ขวา
โอ้ย
เข้าทีมงานวันดีเกษตรต้อง
เอาเลยลูกเอาเลย
ลุย
ยกสองยกสอง ใส่กันเลย อัดกันเลย
โอ้ ตอนนี้ยักใส่แล้วครับขวานเพชร เมืองบัวงามตั้งรับมีหมัดทิ้งทักคอยที
เงินก็หกร้อยเมืองหกร้อย
ซ้าย ขวาหลุดไป อ้าวขวานเพชรขยับเตะขวาต่อยขวา แลกแข้งต่อยขวา
โอ้ย คนชูศรีสะเกษ
แม่แกเดินไม่หยุดครับขวานเพชร
แหลมเมืองบัวเงินน้ำเงินขวานเพชร
จอบจอบขหลังจากวังหิน
ยกสอง ยกสอง
ดูครับนี่ขยับเร็วเดินเปิดเกมทาง
ลุยลุยลุย
ขวา บัวงาม
โอ้ พักก่อนพักก่อน
มวยถูก
มาดูมาชมยกสุดท้าย ยกสุดท้ายครับเมืองบัวเงินแดง ขวานเพชรน้ำเงิน ยกสุดท้าย เอกในอนาคตเอกในอนาคต
อ้าวดูครับขวัญเดินขวัญเพชร
เอาเลยลูกเอาเลย เดินเดิน
อ้าว
เดิน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว
เดินทำดี เดินทำดีหนีทำได้ครับ
ทำทำทำ
เออ เดินทำดีหนีทำได้ครับคู่นี้
เมืองบัวเงินแดงขวานเพชรน้ำเงิน
เออ
เร็ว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 เวลาที่เหลือ เร็วทั้งคู่ ทำได้ทำเลยเมืองบัวเงินขวานเพชร
เอาละครับ มาถึง
เออ สามยกนี้ต้องออกอาวุธ
เอา
ต้องบดต้องบี้ต้องทำ
เมืองบัวงามเมืองบัวงาม ขวานเพชร
ยังวันนี้มีทั้งเมืองบัวเงินเมืองบัวงามนะ อ๋อ เมืองบัวงาม ขวานเพชร
ต่างคนต่างโบก ต่างฝ่ายต่างโบกโบกโบก
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
จะโบกจริงหรือโบกหลอก เอาละครับ รอผลสักครู่ ร้อยโทณัฐพลวีรบาล สวิวัฒน์วารินพัฒน์ทวีวุฒิศรีมาริศคำตอบสุดท้าย บัวงาม ศึกต้องสู้
ให้กำลังใจดีใจด้วย
โอ้
ให้กำลังใจกับขวานเพชร
นี่ นี่